บทที่19ใช่ข้าจะแซงทำเป็นไม่รู้จักท่านแล้วก็ไปหาพี่อี้เอ๋อเขาไม่มีภรรยามานานแล้วโว้ย รู้ไว้เสียด้วยกำลังรอให้ข้าไปช่วยอุ่นเตียงอยู่เลย เสี่ยวซิงฮัวโมโหมากกว่าเดิมนางคิดไม่ถึงเลยว่าผู้ชายคนนี้จะยอมมาเป็นฝ่ายเล่นงานนางก่อนทำไมไม่พูดถึงเรื่องที่ข้างกายเขามีปีศาจน้อยคอยตามใจบ้างเล่า ฮะ ในที่สุดข้าก็รู้ซึ้งแล้วชีวิตนี้ไม่ว่าข้าจะประสบความสำเร็จมากสักแค่ไหนในสายตาของเจ้า ข้าก็เป็นแค่คนที่ไม่มีอะไรดีสักอย่าง เจ้า ทั้งสองต่างก็มีปมในใจเป็นเหตุให้สอนหนังสือกันอยู่ดีๆชนวนระเบิดก็ถูกจุดขึ้นโดยไม่รู้ตัวสุดท้ายความเจ็บปวดที่ฝังอยู่ในใจก็ระเบิดออกมาจนทั้งสองทะเลาะกันอย่างรุนแรงทะเลาะไปทะเลาะไปเซียวซิงฮวาก็โมโหจนอยากร้องไห้ถึงตอนนี้นางไม่คิดถึงเหตุผลอะไรอีกแล้วนึกคำหยาบคำด่าอะไรได้ก็พ่นใส่หน้าโหเย่อย่างเสี่ยวจันถิงไปจนหมดเสี่ยวจันถิงก็ถูกนางยั่วโทสะจนโมโหขึ้นมาแล้วจริงๆเรื่องราวต่างๆในอดีตผุดขึ้นมาในสมองจู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนตนเองย้อนกลับไปอยู่หมู่บ้านต้าจวนจือนิสัยป่าเถื่อนซึ่งถูกเก็บซ่อนเอาไว้มานานก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งจากนั้นเขาก็เริ่มพ่นคำหยาบคายร้ายกาจซึ่งมีแต่พวกผู้ชายในภูเขาใช้กันใส่หน้าเซียวซึงฮวาบ้างบังเอิญพ่อบ้านใหญ่วิ่งมาถึงพอดียังไม่ทันได้ก้าวเข้ามาก็ได้ยินโหเย่กับฮูหยินกำลังทะเลาะกันเสียก่อนเขายืนตะลึงอยู่นอกประตูคำก้นด่าที่ดังแว่วมาทำให้ใบหูของเขากระตุกแม้กระทั่งหนวดก็พลอยสั่นละลิกไปด้วย นี่คือโหเย่ผู้สูงส่งของเขาจริงๆหรือทำไมถึงได้ทะเลาะกันรุนแรงแบบนี้ซ้ำยังใช้คำหยาบคายแบบนี้อีกด้วย ฟังไม่ได้เลยโหเย่พูดคำหยาบแบบนี้เป็นด้วยหรือโหเย่ของเขามีนิสัยเงียบขรึมไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเพียงแค่ปลายตามองก็ทำให้ผู้คนหนาวเยือกแต่ตอนนี้กลับกลายเป็น พ่อบ้านใหญ่ลังเลมากไม่รู้ว่าตนเองควรเข้าไปหรือถอยกลับออกไปดีหากเขาเข้าไปจะมีจุดจบอย่างไรในตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นพอหันไปมองแย่ละแขกมาถึงแล้วคนทั้งสามที่มาก็คือสหายสนิทของเสี่ยวจันถิงพวกเขาล้วนเป็นเพื่อนร่วมตายกับเสี่ยวจันถิงในสนามรบคนแรกก็คือเผิงจือเปียวคนผู้นี้มีหนวดเคราเต็มใบหน้าผิวกายดำคล้ำร่างกำยำแข็งแรงได้รับแต่งตั้งให้เป็นผิงซีโหอีกคนหนึ่งก็คือไช่ฉีเย่ผู้ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจิ้งหยางโหคนผู้นี้มีหน้าตาหล่อเหลาเชี่ยวชาญทั้งบุญและบูเป็นผู้มีความรู้มากที่สุดในบรรดาสหายทั้งหมดส่วนคนสุดท้ายก็คือแม่ทัพหญิงฮัวปีถิงซึ่งมีบุคลิกห้าวหาญเปี่ยมด้วยชีวิตชีวาแถมยังมีรูปโฉมงดงามนางได้รับแต่งตั้งเป็นจิ้นเจียงโห นับได้ว่าเป็นโหเย่หญิงคนแรกของราชสำนัก พ่อบ้านใหญ่เห็นทั้งสามก้าวเข้ามาก็ยิ่งอึดอัดอย่างบอกไม่ถูกจะเตือนโหเย่ของตนเองก็สายไปเสียแล้วสุดท้ายคนที่มีไหวพริบเป็นเลิศสามารถปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ได้เช่นเขาก็ได้แต่ยืนเบิกตากว้างอยู่ตรงนั้นเองโหเย่ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งสามคนที่แค่กระทืบเท้าก็ทำให้เมืองเอี้ยนจิงสั่นสะเทือนได้เดินตรงไปยังห้องหนังสือของเสี่ยวจันถิงอย่างคุ้นเคยแต่พอมาถึงกลับได้ยินเสียงทะเลาะรุนแรงดังมาจากด้านใน ซึ่งฮาวาจำไว้เลยนะถ้าข้ายังไม่ตายถ้าเจ้ากล้าพูดถึงผู้ชายบัดซบคนนั้นอีกข้าจะตีขาเจ้าให้หักทำให้เจ้าลงจากเตียงไม่ได้ไปตลอดชีวิต ฮะ ตีก็ตีสิถึงอย่างไรตอนนี้ลูกข้าก็มีบิดาเป็นขุนนางใหญ่อย่างท่านแล้วจะมีมารดาอย่างข้าหรือไม่ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ตอนนี้ข้ายกลูกๆให้ท่านแล้วเก่งจริงก็ตีข้าให้ตายเลยสิถ้าไม่ตายนะพรุ่งนี้ข้าจะออกไปขบชู้ เสี่ยวซึงฮาวา เสี่ยวจันถิงเห็นนางทำหน้าทำตาเหมือนจงใจยั่วโทสะสามปากเล็กๆยังพ่นคำร้ายกาจออกมาไม่หยุดก็รู้สึกเหมือนถูกขวานหัวใจไม่มีผิดทั้งที่รู้ว่านางจงใจแต่เขาก็อดเอื้อมมือไปคว้าข้อมือของนางเอาไว้ไม่ได้เขามีเรี่ยวแรงมากขนาดไหนเมื่อก่อนเขาเป็นผู้ชายหยาบกร้านไม่รู้จักหนักเบาตอนนี้กำลังโกรธหนักยิ่งไม่รู้จักระมัดระวังตัวเข้าไปใหญ่เสี่ยวเซิงฮวาเจ็บจนน้ำตาเล็ด ท่านเสี่ยวเทียนต้านเจ้าผ้า นางร้องโฮออกมาด้วยความคับแค้นใจจะเอาชีวิตข้าจริงๆหรือไงด้านนอกห้องหนังสือโหเย่ผู้มีอำนาจล้นฟ้าทั้งสามยืนตะลึงอยู่กับที่จากนั้นก็ได้แต่หันไปมองหน้ากันไม่รู้ว่าควรเข้าไปดีหรือควรถอยออกไปดีท่าทางของทั้งสามไม่ต่างจากพ่อบ้านใหญ่เลยสักนิดคนด้านในคือเสี่ยวจันถิงจริงๆหรือเสี่ยวจันถิงคนที่ไม่พูดไม่จาไม่ชอบแสดงความรู้สึกออกทางสีหน้าเสี่ยวจันถิงคนที่พูดคำไหนคำนั้นไม่เคยโต้แย้งกับใครเสี่ยวจันถิงคนที่หลั่งเลือดในสนามรบโดยไม่เคยปริปากแม้แต่คำเดียวคนที่กำลังยืนทะเลาะกับผู้หญิงยังเถียงกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องในภาษาหยาบๆที่ผู้อื่นแทบจะทนฟังไม่ได้เสียด้วย ฮัวปีถิงกัดฟันลังเลอยู่ครู่หนึ่งก็ตัดสินใจร้องบอกให้เสี่ยวจันถิงรู้ว่าพวกนางมาใครจะรู้ว่าเพิ่งตั้งท่าจะอ้าปากใครบางคนก็พุ่งออกมาจากด้านในสตรีผู้นั้นมีผมดำขลับสวมเสื้อผ้างดงามใบหน้านองไปด้วยน้ำตาและน้ำมูกทำให้เครื่องสำอางบนใบหน้าเลอะเทอะไปหมด ยิ่งไปกว่านั้นเส้นผมของนางยังยุ่งเหยิงเสื้อผ้าก็หลุดลุ่ยดูน่าสงสารมาก เสี่ยวเทียนต้านข้าทนอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว เสี่ยวสิงหอวิ่งออกมาด้วยความเครียดแค้นทุกคนยืนตะลึงอยู่กับที่จากนั้นภาพที่ยิ่งไม่น่าเชื่อก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเจินขอโหผู้มีชื่อเสียงโด่งดังสถานแผ่นดินของพวกเขาวิ่งตามออกมาอย่างรวดเร็วราวเสือดาวตัวหนึ่งและคว้าแขนเสี่ยวซึงฮวาเอาไว้ ซึ่ง เขากุมมือนางเอาไว้ผ่านตั้งท่าจะกล่าวอะไรบางอย่างด้วยความร้อนใจแต่ในตอนนั้นเองเขาก็สังเกตเห็นว่าที่นอกห้องหนังสือมีสองมนุษย์เพิ่มขึ้นมา3ต้น เดิมเซียวซึงฮวายังร้องไห้สะอึกสะอื้นเหมือนตั้งท่าจะทะเลาะกับเขาให้ถึงที่สุดแต่พอเห็นว่ามีคนนอกอยู่ก็นิ่งอึ้งไปทันทีนางกระพริบตาที่คลอไปด้วยน้ำตาด้วยความงุนงงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมพวกนางสองสามีภรรยาทะเลาะกันอยู่ดีๆก็มีคนนอก3คนมายืนดูอยู่ตรงนี้ พี่ใหญ่อาซอ ผิงซีโหพูดตะกุกตะกักอาซอผู้นี้เมื่อครูพูดออกมาเต็มปากเต็มคำว่าจะไปคบชู้ใบหูของเผิงจือเปียวเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำเขาควรจะแสร้งทำเป็นไม่ได้ยินดีหรือไม่ จินเจิ้นโหเม้มริมฝีปากแน่นนางมองเสี่ยวจันถิงซึ่งยังคงพยายามจับตัวเสี่ยวซึงฮวาเอาไว้อย่างเงียบๆเสี่ยวจันถิงในสายตาของนางไม่ได้เป็นแบบนี้ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเขาเป็นคนที่วางตัวได้อย่างเหมาะสมแถมยังมีความอดทนเป็นเลิศจะทะเลาะกับหญิงชาวบ้านคนหนึ่งแบบนี้ได้หรือ ส่วนเจิ้นหยางโหนั้นปิดปากเงียบอย่างชาญฉลาดก็หันไปมองซ้ายทีขวาทีไม่ยอมมองคนสองคนที่อยู่ตรงหน้าเสี่ยวจันถิงเองก็ไม่ทันได้ตั้งตัวจู่ๆก็เห็นสหายร่วมรบมาปรากฏกายเช่นนี้ต่อให้ตอนอยู่ในสนามรบเขาสามารถตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดสักแค่ไหนแต่ยามนี้เขาก็ไม่รู้จริงๆว่าตนเองควรพูดอะไรดีกระทันหันเช่นนี้เขาไม่รู้ว่าควรเปลี่ยนบทบาทจากเสี่ยวจันถิงที่กำลังทะเลาะกับเสี่ยวซึงฮวาให้เป็นเสี่ยวจันถิงผู้มีชื่อเสียงโด่งดังสถานแผ่นดินได้อย่างไรแต่เสี่ยวซึงฮวากลับตั้งตัวได้อย่างรวดเร็วนางหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาซับน้ำตาและลงมือจัดเสื้อผ้าและผมเผ้าให้เรียบร้อยจากนั้นก็กล่าวยิ้มแย้มว่า นี่ไม่ใช่เจิ้งหยางโห จินเจียงโหและผิงซีโหหรอกหรือโหเย่ทั้งสามพวกท่านมาเมื่อไรกันเมื่อคู่ข้ากาจันถิงแค่หยอกกันเล่นเท่านั้นทำให้พวกท่านต้องหัวเราะแล้วทำไมถึงมายืนอยู่ตรงนี้เล่า รีบเข้าไปนั่งด้านในเร็วว่าแล้วนางก็หันไปปลายตามองพ่อบ้านใหญ่ที่ยืนอยู่ด้านข้าง แขกผู้มีเกียรติมาเยือนทำไมถึงยังยืนนิ่งอยู่อีกรีบให้คนไปยกน้ำชาสิ พ่อบ้านใหญ่ค่อยได้สติเขาจึงรีบพยักหน้ารับคำทันที ขอรับ บ่าวจะไปเดี๋ยวนี้ไปเข้าไปด้านในกันเกรงใจอะไรกันหรือ นางต้อนรับพวกเขาอย่างกระตือรือร้นเหล่าโหเย่ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามทั้งจิ้นเจียงโหเจิ้งหยางโหและผิงซีโหล้วนปรับตัวไม่ค่อยทันเมื่อคู่ยังร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายอยู่เลยไม่ใช่หรือทำไมเดี๋ยวเดียวก็เปลี่ยนสีหน้าเสียแล้วแต่ยังดีที่ทุกคนล้วนคลุกคลีอยู่ในราชสำนักคุ้นเคยกับการเปลี่ยนสีหน้าเช่นนี้ดีดังนั้นจึงสามารถคำนับแล้วก้าวเข้าไปในห้องหนังสือโดยไม่สะทกสะท้านสักนิด หลังจากนั่งลงบ่าวรับใช้ก็ยกน้ำชามาให้เสี่ยวเจินถิงเอาแต่นั่งเงียบเจิงหยางโหกับจินเจียงโหเองก็ไม่ค่อยพูดมีเพียงคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรมากอย่างผิงซีโหเท่านั้นที่หันมาเรียกเซียวซึงฮวาว่าอาซอและชวนพูดคุยไม่หยุดปากหากเป็นเมื่อก่อนเซียวซึงฮวาคงไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองคนใหญ่คนโตเช่นเผิงซีโหด้วยซ้ำแต่ตอนนี้เซียวซึงฮวาเป็นฮูหยินของโหเย่นางรู้ด้วยฐานะของนางนอกจากฮ่องเต้แล้วนางแทบจะไม่ต้องเกรงกลัวใครอีกความเชื่อมั่นเช่นนี้ทำให้นางสามารถพูดคุยกับผิงซีโหได้อย่างไม่รู้สึกกดดันสักนิดทั้งสองพูดคุยกันไปเรื่อยๆตั้งแต่เรื่องเข้าวังเมื่อวานไปจนถึงเรื่องที่ควรจะถวายอะไรให้ไทเฮาในงานเฉลิมพระชนมพรรษาเดือนหน้าดีเรียกได้ว่าถูกคอกันมากๆอาซอคิดว่าควรถวายอะไรให้ไทเฮาดีนี่เป็นงานวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ60 ปีตามหลักย่อมต้องจัดงานใหญ่เราเองก็สมควรแสดงออกบ้างแต่ข้าเป็นคนหยาบกร้านไม่มีความคิดอะไรบังเอิญปี้ถิงไปถามข้าเรื่องนี้เราก็เลยตกลงกันว่ามาปรึกษาพี่เซียวดู ผิงซีโหบอกจุดประสงค์ของการมาครั้งนี้เซียวซึงฮวาฟังแล้วก็อดเหลือบตามองจิ้นเจียงโหไม่ได้บังเอิญว่าอีกฝ่ายมองมาพอดีดวงตาทั้งคู่จึงประสานเข้าด้วยกันจินเจียงโหฮัวปีถิงยิ้มให้เซียวซึงฮวาอย่างมีมารยาทแต่ยังคงไม่พูดอะไรเหมือนเดิมฉันชาตญาณผู้หญิงบอกเซียวซึงฮวาว่าฮัวปีถิงคิดจะมาดูที่จึงของนางแต่ไม่กล้ามาเองก็เลยใช้เรื่องของขวัญที่จะถวายให้ไทเฮาเป็นข้ออ้างลากสหายอีกสองคนมาเป็นเพื่อนฮัวปีถิงผู้นี้ดูๆไปน่าจะมีอายุประมาณ30 ปีแต่กลับยังไม่ได้ออกเรือนสำหรับสมัยนี้นับว่าหาได้ยากมากอายุขนาดนางทางยังมีฐานะสูงส่งถึงเพียงนี้จะไปแต่งให้ใครได้หากจะต้องแต่งจริงๆคนที่เหมาะสมที่สุดย่อมเป็นหานหยางอ๋องท่านอ๋องคู่กับโหเย่นับเป็นคู่ที่เหมาะสมที่สุดแต่ท่านอ๋องเพิ่งมีอายุ 27-28 ปีอายุน้อยกว่านางเสียอีกจะยอมแต่งงานกับนางอย่างนั้นหรือเป็นถึงท่านอ๋องไม่ต้องกระดิกนิ้วก็มีแต่สาวๆมากมายเสนอตัวเข้ามาอยู่แล้วสินะดังนั้นฮั่วปีถิงก็เลยตกอยู่ในสถานการณ์ที่หาคู่ได้ลำบากคนที่ฐานะต่ำกว่านางไม่เห็นอยู่ในสายตาแต่คนที่ฐานะสูงกว่าก็รังเกียจว่าอายุมากแล้วในเมื่อเป็นเช่นนี้เสี่ยวจันถิงนับได้ว่าเป็นคนที่สัตย์ซื่อมีน้ำใจซ้ำยังเป็นโหเย่เขาเก่งกว่าจิ้นเจียงโหอย่างนางมีอำนาจมากกว่านางหากนางได้แต่งงานกับเสี่ยวจันถิงยอมเหมาะสมเป็นที่สุดส่วนเรื่องที่ว่าทำไมนางไม่สามารถใช้ฐานะความเป็นสหายร่วมรบคว้าตัวโหเย่หนุ่มโสดผู้นี้เอาไว้ในอ้อมอกแต่กลับปล่อยให้องค์หญิงผู้เอาแต่ใจไร้เหตุผลชิงลงมือไปก่อนเรื่องนี้ไม่มีใครทราบได้เสี่ยวเซียงฮวาคิดเช่นนี้ก็อดถอนใจอยู่เงียบๆไม่ได้เสี่ยวจันถิงในยามนี้ไม่ใช่เสี่ยวเทียนต้าในอดีตอีกต่อไป เด็กหนุ่มยากจนในภูเขาคนนั้น กลับกลายเป็นหนุ่มเนื้อหอม มีทั้งองค์หญิงท่านหญิงซ้ำยังมีโหเย่หญิงมารุมตอม แค่สาวๆก็มาลุมล้อม นิ้วมือข้างหนึ่งก็แทบไม่พอนับอยู่แล้ว โชคดีที่นางยึดครองตำแหน่งเอาไว้เร็ว นางแต่งงานอย่างถูกต้องซ้ำยังมีบุตรชาย2คนกับบุตรสาวอีก1คน ก็เลยสามารถยึดครองตำแหน่งโหฮูหยินเอาไว้ได้อย่างมั่นคง โดยเหตุนี้เซียวซึงฮวาจึงยิ้มแล้วกุมมือฮั่วปี้ถิงเอาไว้อย่างกระตือรือร้น เจ้าชื่อปี้ถิงใช่ไหม ข้าได้ยินจันถิงเล่าว่าเจ้ากับเขาเป็นสหายร่วมตายกัน ที่ไม่มีคนนอกอยู่ ข้าอายุมากกว่า ขอเรียกเจ้าว่าน้องปี้ถิงก็แล้วกัน เจ้าคงไม่รังเกียจใช่หรือไม่ ฮั่วปี้ถิงถูกเซียวซึงฮวาคว้ามือไปกุมไว้ ก็อึดอัดอยู่บ้าง แต่นางยังพอยิ้มพลางกล่าวว่า อาซอเรียกข้าว่าปี้ถิงก็พอ น้องปี้ถิง เจ้าช่างรอบคอบนัก งานเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ60 ปี ของไทเฮา พวกเรา3คนคิดให้ดีว่าจะถวายอะไร หากไม่ใช่เจ้าช่วยเตือน คนที่ไม่ค่อยคิดอะไรมากอย่างจันถิง คงคิดไม่ถึงแน่ อาซออย่าได้กล่าวเช่นนี้ แต่ไหนแต่ไรพี่เซียวเองก็เป็นคนรอบคอบ รอบคอบอะไรกัน สมองของเขาต้องขาดเส้นอะไรไปสักเส้น ถึงได้ไม่เข้าใจอะไรสักอย่าง โชคดีที่มีเจ้า แค่ดูก็รู้แล้วว่าเจ้าเป็นคนละเอียดอ่อน เสี่ยวซึงฮวาพูดราวกับว่าโหเย่ซึ่งเพิ่งทะเลาะกับนางคนนั้นไม่มีอะไรดีสักอย่างสำระหว่างที่พูดนางยังส่งสายตาดูแคลนไปให้โหเย่ซึ่งยังคงมีสีหน้าดำคล้ำอีกด้วยเสี่ยวจันถิงซึ่งนั่งอยู่ด้านข้างขมวดคิ้วฮัวปีถิงยิ้มอย่างเกรงอกเกรงใจ อาซอชมเกินไปแล้ว ไม่เกินไปหรอกน้องปี้ถิงข้าไม่ใช่คนที่ชอบทำอะไรเกินเลยเวลาทำอาหารข้าก็จะกะปริมาณเกลือได้เก่งมากเชียวนะช่วงไหนต้องใส่เกลือมากข้าก็เททั้งถุงเวลาต้องใส่เกลือน้อยข้าก็สะบัดแค่หยิบมือเวลาไม่ควรใส่ข้าก็จะไม่ใส่เด็ดขาด เซียวซึงฮวากล่าวคำพูดประโยคนี้พลางหัวเราะฮ่าฮ่าแต่ฮัวปีถิงกลับนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะเริ่มมองเซียวซึงฮวาด้วยสายตาระแวงสงสัยเห็นเซียวซึงฮวาหัวเราะอย่างเบิกบานพลางมองนางด้วยสายตาอ่อนโยนเหมือนไม่มีความหมายอย่างอื่นเพียงแต่พูดออกไปโดยไม่ได้คิดอะไรมากก็เท่านั้นนางจำต้องพยักหน้า อาซอพูดถูกจริงๆแล้วเซียวซึงฮวาก็แค่ลองคิดว่าหากตนเองเป็นอีกฝ่ายจะทำอย่างไรจึงสามารถคาดเดาความคิดของฮัวปีถิงได้ ในเมื่อพูดเตือนไปในๆแล้วนางก็ยอมเลิกลาแต่โดยดีถึงอย่างไรอีกฝ่ายก็เป็นโหเย่ยอมไม่ควรเชือดแรงเกินไปนักโดยเหตุนี้นางจึงหันกลับไปพูดกับเผิงซีโหต่อจากนั้นก็หันไปถามเรื่องบุตรและภรรยาของเจิ้งหยางโหอย่างกระตือรือร้นพูดกันไปเรื่อยๆเจิ้งหยางโหก็เสนอให้ออกไปเดินเล่นข้างนอกเซียวซึงหัวย่อมพยักหน้าตอบรับก่อนจะหันไปสั่งพ่อบ้านใหญ่ให้นำผลไม้แช่เย็นไปที่ศาลาที่สวนดอกไม้ด้านหลังเพื่อต้อนรับแขกคนทั้งกลุ่มก้าวออกมาจากห้องหนังสือแล้วมุ่งหน้าไปที่สวนด้านหลังเสี่ยวจันถิงเดินนำไปข้างหน้าพร้อมกับเจิ้งหยางโหและเพิงซีโห ส่วนจินเจียงโหเดินตามไปพร้อมกับเซียวซึงฮวา พอพูดถึงดอกไม้ในสวนแห่งนี้ เจิ้งหยางโหก็เอ่ยขึ้น ดอกไม้ในจวนแห่งนี้ นับว่ามีชื่อเสียงมากในเมืองเอี้ยนจริง นับเป็นดอกไม้ที่เจ้าของสวนคนก่อนทิ้งเอาไว้ เซียวซึงฮวาได้ยินเช่นนี้ ก็เงยหน้าขึ้นมองดอกไม้หลากสีสันตรงหน้า แต่ก็บอกไม่ถูกว่าอะไรดีอะไรไม่ดี นางมองคนดูแลสวน เดินผ่านไปมาเพื่อตัดแก่งกิ่งก้าน และรดน้ำเป็นพักๆพลางทอดถอนใจว่า สวนนี้จะว่าสวยก็สวย แต่หนึ่งออกผลไม่ได้ สองกินเป็นอาหารไม่ได้สามยังต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด หากดูแลไม่ดีก็อาจจะเฉาตายข้าว่าปลูกผักเสียยังดีกว่า ถึงเวลาเราอาจจะได้มีผักผลไม้สดๆกิน แถมยังได้แบ่งให้พวกท่านอีกด้วย กล่าวจบก็เห็นโหเย่ทั้งหลาย มีสีหน้าอึดอัดขัดเขิน เหมือนไม่รู้จะทำอย่างไรกับนางดี ทุกคนนิ่งเงียบไปหมด ลมฤดูร้อนพัดโชยมา โหเย่ทั้งหลายได้แต่เบิกตามองดอกไม้บอบบางสูงค่าทั้งหลาย ด้วยความรู้สึกเหมือนพวกมันกำลังจะถูกบัวเขียวไม่มีผิด ผ่านไปครู่หนึ่งเสี่ยวจันถิงก็เอ่ยเสียงเรียบว่า เจ้าพูดมีเหตุผล เอาไว้ข้าจะให้คนถอนออกมา แล้วเหลือที่เอาไว้ให้เจ้าปลูกผักแทน ทุกคนที่ยืนอยู่ข้างๆ หันขวับมามองเสี่ยวจันถิงอย่างพร้อมเพรียง สีหน้าเหมือนไม่อยากจะเชื่อ แต่เสี่ยวจันถิงกลับพูดต่อหน้า เหมือนไม่รู้สึกสักนิด เจ้าอยากปลูกอะไร เสี่ยวซิงฮัวยิ้มพลางกล่าวอย่างไม่ใส่ใจนัก ปลูกพวกแตง เอาไว้ให้ลูกๆกิน แล้วก็ปลูกถั่วเขียวกับเลี้ยงไก่ดีไหม เสี่ยวจันถิงพยักหน้าเห็นด้วย ดี จินเจียงโหยืนตะลึงอยู่ข้างๆ หันมามองเสี่ยวจันถิงด้วยความประหลาดใจนิ่งนาน เสี่ยวจันถิงผู้นี้ไม่เคยพูดล้อเล่นมาก่อน ปกติเขาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา ไม่รู้จักพูดจาเอาใจใครซ้ำยังไม่เคยพูดคุยกับใครอย่างยิ้มแย้มแจ่มใสเช่นนี้มาก่อน พูดตรงๆก็คือ เขาเป็นคนที่เกิดมาเพื่อทำสงคราม ส่วนเวลาอื่นๆ เขาก็ไม่ต่างจากก้อนหินก้อนหนึ่ง แต่วันนี้เขากลับทะเลาะกับหญิงชาวบ้านคนหนึ่งซ้ำยังตอนนี้ยังหันมาพูดเรื่องปลูกผักเลี้ยงไก่กับนาง พัวปีถิงเงียบไปครู่หนึ่ง สุดท้ายก็กล่าวขึ้นอย่างอดไม่ได้ พี่เซียว ท่านเคยรับปากข้าว่าจะให้ข้าเลือกไม้ดอกต้นหนึ่ง ในส่วนนี้ยังจำได้หรือไม่ เสี่ยวจันถิงมองหัวปีถิงแวบหนึ่ง จำได้ หัวปีถิง ถ้าอย่างนั้น เสี่ยวซึงฮวาฟังแล้วก็กล่าวขึ้นอย่างยิ้มแย้ม น้องปีถิงอยากได้ดอกไม้อะไรหรือ ข้าจะช่วยดูให้นะ ปกติจันถิงไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ เขาจะรู้อะไรกัน มา เรามาคุยกัน เจ้าอยากได้ดอกไหน อาซอจะให้บ่าวรับใช้ไปขุดมาให้ เดิมหัวปีถิงมองเสี่ยวจันถิงอยู่ พอถูกเสี่ยวซึงฮวาขัดจังหวะ ก็จำต้องละสายตาจากเสี่ยวจันถิง แล้วหันมามองเสี่ยวซึงฮวาแทน เสี่ยวซึงฮวายิ้มผางก้าวเข้ามาคว้าข้อมือของนางเอาไว้ ไปน้องปี้ถิงข้าจะไปดูเป็นเพื่อน ฮัวปีถิงไม่เต็มใจอย่างเห็นได้ชัดกำลังจะเอ่ยปฏิเสธเซียวซึงฮวาก็กล่าวขึ้นอีกว่า เราต่างก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันไปเลือกดอกไม้ด้วยกันจะได้ฉวยโอกาสคุยกันด้วยอย่างไรเล่าทำไมต้องรบกวนพวกผู้ชายด้วย พอนางพูดแบบนี้ฮัวปีถิงจะไม่ไปก็ไม่ได้ต่อให้เป็นแม่ทัพใหญ่นางก็เป็นสตรีเซียวซึงฮวาเป็นนายหญิงของจวนบอกว่าจะไปเดินเป็นเพื่อนนางหากนางยืนกรานปฏิเสธไม่ไปกับนายหญิงของจวนแต่อยู่กับพวกผู้ชายแทนแบบนั้นจะไม่น่าเกลียดหรอกหรือเมื่อไม่มีทางเลือกนางก็ได้แต่กวาดตามองทุกคนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะเดินตามเซียวซึงฮวาเข้าไปในสวนจริงๆแล้วแม้ข้ากับจันถิงจะเป็นสามีภรรยากันตั้งแต่อายุยังน้อยแต่หลายปีมานี้พวกเราไม่ได้อยู่ด้วยกันตอนนี้เขามีนิสัยอย่างไรเรื่องต่างๆในจวนเป็นอย่างไรข้าก็ไม่รู้สักนิดหากมีปัญหาอะไรข้าคงต้องขอคำแนะนำจากน้องปี้ถิงแล้ว เซียวซึงฮวามองต้นไม้ใหญ่รอบด้านพลางกล่าวไปเรื่อยๆ ฮัวปี่ถิงเหลือบมองเซียวซึงฮวาแวบหนึ่งในใจนึกเห็นด้วยว่าเซียวซึงฮวาพูดมีเหตุผลนางรู้จักกับเซียวจันถิงตั้งแต่เขาเพิ่งมาอยู่ที่ค่ายทหารจนถึงตอนนี้ 15-16 ปีนางเคยต่อสู้อาบเลือดเป็นเพื่อนเขาในสนามรบเคยวางแผนการต่างๆร่วมกับเขาเคยก้าวผ่านวิกฤตทางการเมืองครั้งแล้วครั้งเล่ามาพร้อมกับเขาหากจะกล่าวว่าร่วมเป็นร่วมตายกันมาตลอดก็ไม่ได้เกินจริงไปสักนิดนางเข้าใจจันถิงเหมือนกับที่เข้าใจตนเองหลายปีมานี้นางเชื่อเช่นนี้มาโดยตลอดนางถึงกับเชื่อมั่นว่าต่อให้เสี่ยวจันถิงแต่งงานกับองค์หญิงจริงๆนางก็ยังเป็นคนที่เข้าใจเขามากที่สุดเป็นสตรีเพียงคนเดียวที่สามารถยืนอยู่ข้างกายเขาเพื่อพูดคุยเรื่องการทหารและการเมืองกับเขาได้แต่วันนี้ความมั่นใจทั้งหมดของนางกลับถูกหญิงชาวบ้านที่ดูเหมือนไม่รู้อะไรเลยตรงหน้าคนนี้ทำลายไปจนหมดสิ้นแต่พอได้ยินสตรีตรงหน้าพูดเช่นนี้นางก็พอจะเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้บ้าง พัวปี่ถิงพยักหน้า อาซอกล่าวเกินไปแล้วข้าไม่บังอาจแนะนำเพียงแต่หลายปีมานี้พอจะคุ้นเคยกันอยู่บ้างหากอาซอมีข้อสงสัยอะไรก็ถามมาได้เต็มที่ พอพูดจบนางก็รู้สึกคำพูดของตนเองไม่ถูกต้องนักแต่ในเมื่อพูดออกไปแล้วก็ต้องเลยตามเลยจะว่าไปที่นางพูดก็เป็นความจริงนี่แต่เซียวซึงฮวาฟังแล้วกลับขำทั้งสงสารหรือจะทำอะไรกับแม่ทัพหญิงผู้นี้ดีนางแค่ลองหยั่งเชิงดูแต่อีกฝ่ายกลับพูดออกมาเช่นนี้นี่ก็เป็นคนรู้ใจอีกคนหนึ่งอย่างนั้นหรือแถมยังเป็นคนที่รู้ใจที่อยู่เคียงข้างกันมา 15-16 ปีแถมยังเคยร่วมเป็นร่วมตายกันอีกด้วยเพียงแต่คนรู้ใจคนนี้ออกจะเซื่อเกินไปหน่อยคิดคิดดูก็คงเป็นเพราะคนที่ทำศึกมามากเกินไปคงไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยมกันสักเท่าไหร่สินะ แต่คิดคิดดูก็ใช่หากมีเล่ห์เหลี่ยมคงไม่เอาแต่ยืนเฉยๆอยู่ตรงนั้นอย่างน้อยก็ต้องรีบหาทางคว้าตัวผู้ชายที่ตนเองหมายปองไปครอบครองตั้งนานแล้วโหเย่ผู้นี้ซื่อเกินไปจริงๆนางรู้ดีแก่ใจแต่เปลือกนอกย่อมไม่แสดงให้อีกฝ่ายเห็นนางจงใจยิ้มพลางกล่าวว่า จริงๆก็ไม่มีอะไรเพียงแต่บางครั้งข้าแค่ไม่สบายใจก็เท่านั้น อาซอมีเรื่องไม่สบายใจอะไร ก็ลองพูดออกมา บางทีข้าอาจจะช่วยแก้ปัญหาให้ท่านได้ จริงๆแล้วเซียวซึงหัวยิ้มอย่างเกรงอกเกรงใจ ก็ไม่มีอะไร เจ้าเองก็รู้ หลายปีมานี้ข้าไม่ได้อยู่ข้างกายเขา ก็เลยอยากถามเจ้าว่า หลายปีมานี้เขาไปพัวพันกับหญิงสาวที่ไหนบ้าง หากมีข้าจะได้คิดวางแผนไว้ล่วงหน้า เรื่องนี้ หัวปีถิงชะงักไป สีแดงเรื่อเริ่มปรากฏขึ้นบนใบหน้านางเงียบไปครู่หนึ่งก็ส่ายหน้า พี่เสี่ยวรักนวลสงวนตัวมาตลอด ไม่เคยไปพัวพันกับสตรีที่ไหนทั้งนั้น เสี่ยวซิงหัวไม่อยากจะเชื่อนัก จริงหรือ จริง หัวปีถิงตอบอย่างหนักแน่น หลายปีมานี้พี่เซียวไม่เคยแต่งงานใหม่ ครั้งนี้หากไม่ใช่ฮ่องเต้ส่งพระราชทานสมรสให้ เขาคงไม่ยอมแต่งงานแน่ นางมองเซียวซึงฮวาอย่างลังเล แต่สุดท้ายก็พูดต่อว่า พี่เซียวคิดว่าอาซอไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว หลายปีมานี้เขาคิดถึงท่านมาก จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ